สวัสดีครับผมคุณเคคุณเจนไหมครับลักกี้บ็อก
Lucky Block สับปะรดกับ Plural แล้วก็ Lucky Block Spellstorm นั่นเอง ซึ่งอันแรกที่บอกสับปะรดเพราะว่าอ่านไม่ออกมันอ่านว่า อะไรอะไรไม่รู้อะเอาไปว่ามันคือว่ามันแปลว่าสับปะรดนั่นเองนะครับทุกคน ส่วนนี้แปลว่าพายุ ส่วน Plural แปลว่านั่นแหละแปลว่า Plural แล้วซึ่งวันนี้นะครับเรามาสู้กับตัวอะไรกัน ซึ่งโอ้ยผมแบบไม่เก่งภาษาไทยเลยอะให้บอยอ่านดีกว่า ตัวอะไรบอย
ไอ้ไม่ทิดครับ
ทำไมประมวลผลนานจัง ฮะ
กำลังนั่งคิดอยู่มันคืออะไรวะ
อ๋อ สมองเรา100%เหรอ เอเมทิก็คือแร่ที่เราไปเล่นเอาชีวิตรอดไงจำไม่ได้เหรอที่เราไปเจอถ้ำมาไอ้ถ้ำสีม่วงอ่ะแล้วเราไปคาบกล้องส่องทางไกลกระจกทึบแสงอ่ะ
โอ้แต่เราสุดยอดเลยทีมันคือแบบมันคือแม่งขุด
โอ๊ย
ได้แม่งขุดแบบแม่งเอ้ยก็ว่ามันคืออะไรของคุณวะ
จ้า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 แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็มีแรกของมาเลยนะคือว่าเราเนี่ยเอาของจาก Spellstorm มาเนี่ยเพราะว่าเอ้ยเราเอาของจาก Spellstorm เนี่ยให้มาแลกของกันนะเผื่อแบบว่าเราไม่ได้ของนั่นเองซึ่งไอ้ของที่เราให้แลกเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบที่มันสามารถยิงได้นะทุกคนอย่างเช่นถ้าเรายิงอันนี้ใช่ไหมมันก็จะเกิดพวกไฟอะไรเงี้ยแต่พวกดาบแบบพวกนี้ยังไม่รู้นะทุกคนแล้วก็สมมติถ้าเราหาเพชรมาแลกไม่ได้ใช่ไหมเราก็มีเหล็ก1อันเอามาแลกเพชร1อันแล้วก็ทองกับ lapis แล้วก็ emerald มาแลกเพชร1อันได้นะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราก็มาแลกกล่องอันนี้เลยดีกว่า Spellstorm กันเลยดีกว่าไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่ามา1 2 3จะได้กัน
ไม่
ฮะเริ่มมาได้เป็นอ่านไม่ออกกินแล้วโอเคบอยกูให้
What the fuck โอเคถ้ามึงให้แปลว่าไม่อร่อย
เอาไว้นี่ดิก็ต้องอร่อยสิเราอยากแบ่งปันของดีๆให้เธอบ้าง
<laughs> ไม่
โอเคก็วันนี้นะครับเราเปิดประมาณ104กล่องกว่านะทุกคนโอ๊ยเอ้ามึงเปิดแล้วกล่องกูหายที่กูวางหนึ่งกล่องอ่ะมึงจะชดเชยยังไง
โอ้โห สมหน้าสมหน้า
โอเคไม่เอาก็ได้ไอ้ ฮะอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฟักทอง
อ๋อ
อ๋ออะไรโอ๊ยอันนี้อะไรแล้วนี่อะไรอะไรที่กูอยู่ข้างล่างเหรอกูติดอะไรบอย
มึงกำลังจะตายมึงกำลังจะตายมึงกำลังจะตายมึงไม่รอดแล้ว
กู อยู่อ้าวอ๋อเอ้า กูติดกล่องแค่เนี้ยอะไรวะอันนี้ลองไหนลองระเบิดหน่อยดิ อ้า
ไอ้แล่กู
ว เหมือนที่พวกเราลักกี้บอกกูไงนี่ไงเล่นสับปะรดกูได้คนมาแล้ว อ้าวเอาคืนไปนั่นน่ะดอกให้แล้วนะกูมีแค่นั้นนะ
มันหายไปกี่บล็อกมึงคืนมาให้หมด
ก็กูปา creeper แล้วมันระเบิดไง
แล้วอะไรฮะ
จะมาพูดดังจังเลยโอ๊ยไอ้นี่
มึงไม่ได้
เบาๆก็ได้ อะไรนะ
แล้วทำไมมึงไม่สตาร์ไว้
อันนั้นมึงไม่ทำเองกูเกี่ยวอะไร
มันไม่มาขึ้นบ้านจัง
โอเคเราได้แร่ที่มาแร่ที่ทำอะไรได้แร่แดดอ้าวโอ้กูรู้แล้วทำอะไรได้โอ้ ไม่บินละเดี๋ยวมันดูกูรู้แล้วทำอะไรได้อะเดี๋ยวกูลองคราฟก่อน ปึ๊บ
มันไม่ทำอะไรไม่ได้เลยแม่งขออุ้ย
นี่ไง ดาบสับปะรดอ้าวเกิดอะไรขึ้นอ้าว อะไรอ่ะมึงได้บัฟอะไรเป็นไร
โอ้ยชูสับปะรดแม่งโอพีเกินไปอ่ะ
ฮะ กูถือดาบเหรออะ
ให้ชุดสับปะรดกู
อ๋อสับปะรดโอเค อันนี้เป็น
แค่กางเกงโอ้โหแค่กางเกงก็ OP เกินไปละ
<laughs> มึงต้องลองของผู้เล่าที่โหดสุด
แล้วประเด็นคือกูได้ทั้งเซตเลยอ่ะโอ้โหกูจะร้องไห้
กูว่าผู้เล่าโหดสุดโอ้โหอะไรไงกูบอกแล้วกินปุ๊บปั๊บปั๊บเร็วปั๊บโคตรโหดเออบอย
ปั๊บ
และไอ้ monster ที่เปิดได้เมื่อกี้เปิดได้จากกล่องไหนฮะ
ฮะ พูดไอสับปะรด
อ๋อสับปะรดฮะมันโหดขนาดไหนเหรอวะเอาจริง
สับปะรด OP ก็แค่กางเกงเมื่อกี้ก็ได้ buff ทั้งเกือบทั้งเกมอะ
อ๋อแต่กูว่าภูเล่า OP สุดเฮ้ยก่ออะไร
กูยังไงกูว่ากูไอยังกูว่าเชียร์สับปะรดอร่อย
เฮ้ย บอยกูไม่เคยเห็นก่อแบบนี้ดูดิดูหมวกดิของภูเล่าไม่เคยเห็น
ไหม อันใหม่เหรอกูก็ไม่เคยเห็น
อันเก่ากูว่าอันเก่าแต่เราเปิดไม่ได้กันเสี่ยงโชค
เหรอ เราจะทุกครั้งที่เราเปิดบูรามากี่รอบแล้วเราจะไม่ได้หรือมันก็เป็นไปไม่ได้ปะวะ
<laughs> ก็นั่นแหละกูงงเหมือนกันอันนี้อะไรอ่ะไอ้แร่สีดำโอ้โหแร่ภูเล่าเยอะมากเลยว้ายเอ้าอะไรมึงทำอะไรอ๋อ <laughs> มึงยิงอะไรมา
มาโฮยรู้จักเวทมนต์เปล่า
<laughs> ตกใจหมดไอ้นี่ดิมาลองคราฟดาบดูซิอ๋อต้อง craft stick มันก่อน
โอ้ติดบัฟเลยที
เออเรื่องของมึงนี่ก็หัดทำเองบ้างสิไม่ไหวนะ
โอ้ทำอะไรได้บ้างมึงอ่ะ
อ้าย แล้วทำไมกูวาร์ปมาเนี่ยแล้วมันเก็บอ๋อไม่ได้เก็บแร่กูไปลองเกาะให้เราขาดอะไรปะเสื้อเกาะเต็มเลยเออลืมถามเลยบอย ว่า
ไม่ตอบ
skin สวยไหม skin ของเราอ่ะ
ไม่สวย
กูว่าเอเมทิสสวยดีนะโอ้โห
ไม่สวยไม่มีอะไรสวยกับน้องไอกูแล้ว
ใส่เกาะ <laughs> เดี๋ยวใส่เกาะแล้วแหลกวะ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าตัวน้องไอแม่งเลยไม่ไหวแล้วพูดจังเลยเดี๋ยวฮะ
ซัดเดี๋ยวกูซัดเลยอ่ะดีๆกูซัดเอา
<laughs> อันนี้อะไรอ่ะธนู งั้นเอานี้ดีกว่าสีเหลืองสวยกว่า อย่าเพิ่งด่านะมันแค่เอาแบบกวนตีเฉยแค่ธนูอ่ะคิดมาก แต่ว่าธนูเราก็พี่เก็บเลยดีกว่า
อะไร
อะไรล่ะ
กูจะก็หมดแล้วนะ
<laughs> ฮะ
ใกล้หมดแล้วนะ
เดี๋ยวเร็วจัง <laughs> ว้ายหมวกกูหายเลย
ขอสักทีขอสักที
ปึ๊บเอ้ยอะไรฮะอะไรมึง
หมวกใครวะเก็บแม่งเลยใส่แม่งละ
กูขอสักทีเหมือนกันเฮ้ยบอยของใครอ่ะของมึงเหรอ
ฮะ
แต่กูตีแล้วมันสุ่มนะอ๋อดาบกูมันสุ่มใช่ดาบกู อะไรอ่ะ
ออน
ไหนเอ้าแล้วมันอยู่ตรงไหนอะบอย
ไม่รู้กูก็แค่ได้ยินเสียงกัน
อ้าวโอเคกันช่างมัน โอ้ย silverfish อ๋อมึงหมายกูมึงไอที่มึงหมายถึง silverfish เหรอไอที่บอกได้ยินเสียง
ไม่ใช่ไอเสียงที่มันเสียงกันด้านไหนตุบตุบเอ้ยมึงบอกมึงมาติดบัฟพีท
อ๋อ เหรออ้าวเหรอ
เออ
ถอดออกแล้วแต่ก็ดีแล้วจะได้ติดรัดพิบเอ้ยดีแล้วติดรัดพิบ <laughs> ติดรัดพิบ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดมันแปลว่าเนื้อนะทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะโอ้โห
ฮะ
เราเปิด100กล่องนี่ถือว่าเยอะมากเลยเนี่ย อ้าวอ่ะ อันนี้ของมึงของกู
ของมึงอ่ะของกูจะเป็นได้ไงบ้าเปล่ากูก็ทีเพื่อ
สตาร์ผม บ้า
teleport ไปหาเฉย
ไม่ใช่ของกูของมึงเห็นไหม
อันแรกของกูได้อ่ะเราหนุ่มกู
แน่โอ้โหบอลขนาดนี้
เห็นไหมไม่มีอะไรเลย
กู เปิดมาหลายรอบมึงอย่าคิดว่ากูจำไม่ได้เลยอ้ายเฮ้ยหัวใจ อู้ บอยไอ้ที่มีได้คือไม่ได้หัวใจนี่มาเหรอใช่ไหม
อะไร ไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยคือหัวใจของเรานะแต่เราไม่ให้เธอหรอก
ไม่ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เพราะกูไม่ได้รักมึงไป <laughs> ปึ๊บอ้ายมึงฆ่ากูเหรอ
ฮ่า
ไอ้กูขายละ
เอาคืนเนี่ยกูเอาคืนเนี่ยแหละที่มึงรังแกกู
บอย กูเพิ่งนึกได้ ว่าเราต้องหาแร่ไปแลกของได้กูลืมเอานี่ไงเพชรกูลืมเก็บพวกแร่
ว่า หาทำไม เราจะหาไปทำไมในเมื่อเรามีของที่โอพีกว่านั้นแล้ว
อ้าวก็กูอยากรู้มันเป็นยังไงไงอันนี้เป็นแร่นะครับ
อยากรู้ทำไมอยากรู้จังอะทำไมไม่เห็นอยากรู้เลย
เอา ก็ของใหม่ไงเราจะได้รู้มันยิงอะไรได้คือแบบมันยิงได้หลายอย่างเลย
ของใหม่อะไรกูเห็นทำอะไรไม่ได้เลยไร้ประโยชน์
อันนี้ไม่รู้นะครับตอนนี้ได้เต็มตัวมาเลยเดี๋ยวผมแบบค่อยค้ากันแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอเปิดก่อน
เอามาดิมามึงเปิดมาดิมา
อันนี้ดาบสับปะรด damage 700ไม่เอาจริงๆดาบสับปะรดมันก็มี damage เยอะนะอันนี้เป็นรองเท้าสับปะรดที่บอยบอก OP ใช่ไหมใช่วะ
ไม่กูบอกเกง
อ๋อตอนนี้บอยเกิดกี่กล่องแล้วอะ
เหลืออย่างละ30
ว้ายว้ายนุกกูไม่อยากอยู่คนเดียวบอยไปช่วยกูด้วยตาม
กูไม่ตายนะ
อ้าวแต่มึงก็โดนนุก
แล้วกู
โอเค
ก็ไม่น่าตายด้วย
กูพอใจแล้วที่มึงโดนนุกกูรู้แค่นี้แหละเฮ้ยเฮ้ย
แต่เราเนี่ย เข้าใจแล้ววะ
อ๋อนี่เป็นของเป็นกล่องมีเพชรใช่ไหมเพชร เพชรอ้าวไหนอ่ะ เอ้าไม่มีเพชรมีเต็มมาเล่าโอเคงั้นกูเอ็มมาเล่ากลับบ้านก็ได้อ้าว อันนี้มึงยิงกูเหรอมึงยิงเหรอ
บ้า
เอาเราขุดของอยู่อ่ะเฮ้ย
ลาลาลา
ดันล่าเลยกูไม่เอาไม่ยอมมันจะเสกมาเล่าคืนนี่10เอ้ยกี่9 อัน
โอ้ ไปกิน ก็รู้เขาขี้โกงขนาดไหนก็ดูเอา
โกงอะไรมึงมายิงของกูระเบิดไอ้นี่ดิกูถามมึงไปเหลือกี่กล่องวะกูลืมไปแหละ
ตัวอย่างละ 30
โอ้ยอ๋อยัง30กูเหลือ25แล้วก็21แล้วก็8 <laughs> ว้ายระเบิด
โอ้ไม่เอาให้หมดทีละอันวะ
อ้าวมึงเปิดทีละอันเหรอ
เออ
กูเปิดผสมกันอะ
แม่งแล้วก็มึงก็มาดูเยอะดิมึงก็เอาทีละอันนี้ให้มันแบบให้มันดูแบบค่อยๆหมดเพิ่มอ่ะ
อันนี้สับปะรดเท่าที่สังเกตดูนะสับปะรดมันจะ drop แต่พวกแบบชุดเกราะทุกคน อันนั้นไม่เอาแล้วพอ lucky block มันเยอะไปแล้วทุกคนผมไม่เก็บมันนะ lucky block ถ้าเปิดได้มาอีกอะ อันนี้เราได้อย่างวะ
มึงเก็บเพิ่มมือ
กูเก็บเพิ่มไปได้นิดนึงตอนแรกอะที่มันได้มา
โอ้โหสุดยอดจริงเลยแม่งเก็บทำไมแม่งร้อยกว่ากล่องแม่งก็เยอะอยู่
แต่มันเพิ่มแค่ไม่กี่กล่อง
แหละ
one hit wonder เอ๊ะอ่านถูกปะวะไม่รู้อ่านว่าอะไรแต่มันตีได้แค่ครั้งเดียวทุกคนแต่
มึงลองใส่เกราะเต็มหน่อยดิทีกูอยากลองตีนะ
แป๊บนึงขอเปิดก่อนเราอย่าเพิ่งกลัวกันเลยนะ
ลองใส่เกราะเต็ม
อ่ะ
ดิ
ก่อเต็มอ่ะก็ตีมาดิเดี๋ยว อันนี้ดาบมึง damage เท่าไหร่
65
65ก่อเต็มอ่ะแล้วก็กางเกงกูไม่มีเหรอเนี่ยอ่ะเดี๋ยวกู craft เลยแล้วกันแป๊บนึง เฮ้ยเดี๋ยว อ่ะจัดมา เอา ดาบมันโหดสิ ไม่ตายแต่เกาะแตกได้นะโอเค
อ๋อ
อะไร <laughs> มึงไอ้อะไรของมึงเนี่ย
กูแม่งคอกูเป็นอะไรไม่รู้
อันนี้สับปะรดโอเคเอ้ยจะเป็นสับปะรดแตงโมกูมองแตงโมเป็นสับปะรดโอ้ย มึงพากูเมาอ่ะอ้ายนุก
ว้าว
โอ้ยเอาจริงป่ะเพชรทองหายากเหลือเกินเฮ้ย
ก็ไม่ยากนะ
ทำไมอ่ะมึงเจอมึงได้เลยโอ้เนี่ยพูดปุ๊บได้ปั๊บเลยโอเคขอบคุณมาก
โอ้ shit
แต่ว่าได้บล็อกเดียวเองเหรออ๋ออย่างละบล็อกโอเคกูเข้าใจแล้วขอบคุณมาก อ่ะเอาละกัน
ไม่เป็นไรให้อภัย
ผมว่าถ้าผมจะไม่ผิดไอ้พวกหนังเนี่ยมันกานะเนี่ยที่มันกินได้ทุกคนงั้นผมไม่เอาละกันมันรกตัว
ระวังนะมันมีอย่าลืมนะมันมีอาจจะมีหนังที่แบบกินแล้วรีไวท์ได้นะ
มันกากจริงที่พูดจริงผมจำได้ผมเคยกินอยู่สักพักกูจำผิดกูโดนด่า
โอ้ปิดหน่อย
มาเหลืออย่างละ10 กล่องแล้ว โอเค
อ่ะเห็นแล้วยังแล้ว10 กล่องเปิดอะไรยังวะ
โอ้ย อ้าวก็ไวสิพอไวก็บ่นช้าก็บ่นจะทำไม
ไวมาก ไวไปแล้วมึงไวไปแล้ว
อันนี้รองเท้าหนังไม่เอา ปึ๊บอันนี้อะไรอันนี้ไงอันนี้จะเป็นเดี๋ยวนะทิ้งของก่อน อันนี้เป็นอ่านไม่ออกเอาเป็นว่ายิงน่าจะฟ้าผ่าใช่ไหมกูว่าแล้ว ถามว่าทำไมรู้เหรอ
กูรำคาญ silverfish ว่ะเพื่อน
ไหนว้ายเขามาช่วยแล้วตัวเองเขามาช่วยแล้วอ้าว
ดีนะกูไปละ
บอย ไอของที่มันแลกแล้วมันเอามาใช้ที่มันยิงได้มันพังนี่ด้วยกูเพิ่งรู้ มัน
ใช่มันพังได้
เอามึงใช้แล้วเหรอ
กูมีตั้งแต่แรกเลยที่กูปาไฟใส่มึงไงตอนแรกอ่ะ
เอาเหรอพังโคตรเร็วอ่ะ อันนี้รองเท้าเดี๋ยวผมค่อยไปหานั่งเลือกก่อนแล้วไปลองคาร์ดูแล้วกัน อันนี้ภูเหล้า เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ
เอ๊ะ
ใส่แล้วโอพีกว่านี้แน่นอนอันนี้ก็ภูเหล้า
โอ้ไฟไหม้
ทำไมกูไม่คุ้นกรอบภูเหล้าไอ้สีนี้เลยวะเนี่ยสีม่วงนี่ทุกคนที่มันเป็นเหมือนดาวเนี่ย
มึงเคยคุ้นอะไรบ้าง
แหมเดี๋ยวมึง ผมเอาภูเหล้านี้ดีกว่าว่าใส่แล้วหัวใจมันเยอะอะโอเคงั้นทิ้งอันนี้ไป
โอ้
อ่ะ unbreakable เหมือนกัน อะไรฮะ creeper เหลือกี่กล่องแล้ว
เหลืออย่างละ21
อันนี้เป็นอะไรอะนมเหรออ้าวฮะอ่ะปลาแล้วไง อ๋อเหมือนแบบว่าถ้าปลาแล้วอ้าว
แตกเองเลย
ทำไมบอยตายบอยไม่ได้ใส่ก่อนเหรอใส่ก่อนหรือเปล่า
ไม่ใส่
อ๋อ เหมือนแบบว่าปลาที่เราปลาเมื่อกี้คือปลาแล้วมันจะแบบ buff มัน buff บีมันจะหายหรือเปล่าไม่แน่ใจ10 กล่องสุดท้ายเอาแล้วดาบกูหายไปไหนอะอ้าวดาบกูหายอ๋อ
โอ้โห
ดาบดูเปิดได้หายไปเลยอ่ะเสียงโชค ปึ๊บ
กูจะบ้าตายได้แต่ละอย่างโอ้ย
อ้าว นี่ไงดาบ โอเคงั้นเราเปลี่ยนเป็นดาบนี้แทน
แล้วพื้นที่อย่างไม่โล่งเลย
ทุก พื้นที่อยากไม่โล่งมึงพูดอะไรกับมึงเนี่ยพื้นที่อยากไม่โล่ง
มันไม่โล่งไงก็คืออย่างไม่โล่งอ่ะ
อันนี้เป็นแร่ดีมแร่ดีมเหรอ อันนี้ก็เป็นดาบดีม งั้นขุดเผื่อแล้วกัน โอเคเดี๋ยวค่อยไป craft ทีเดียวเดี๋ยวผมจะไป craft ตอนที่เราไปจัดของนะทุกคนถ้ามา craft ในนี้เดี๋ยวมันจะนานเนาะ10 กล่องสุดท้าย
ไม่เชื่อ
ไม่ชื่ออะไรล่ะนี่ สับปะรดนี่คงไม่ต้องอ่ะนี่ไงได้บอย มึงได้สับปะรดมากินไหม
ได้
โอเค
แม่โอพีนะ
อ่ะ อย่างน้อยก็ได้กินวะมึงชอบสับปะรดไม่ใช่เหรอ <laughs>
ก็สับปะรดเป็นสิ่งเดียวผลไม้เดียวที่กินเป็น
ว้าย อะไรนะ
เพราะสับปะรดอันเป็นผลไม้ชิ้นเดียวที่กูกินได้
ชิ้นเดียวอ๋อกินได้
กิน
มึงจะบอกว่าอย่างอื่นมึงกินไม่ได้เลย
กินไม่ได้ไม่ใช่กูกินไม่เป็น
กินไม่เป็นเหรอกินไม่เป็นเหรอ แหมทำไมเป็นกินไม่เป็น
เฮ้ยมึงไหนบอกรีบไปอ่ะวะ
แล้วมึงทำไมก็กูเปิดหมดแล้วอะมึงจะทำไมมึงจะทำไม
แล้วกูเหลือเต็มเลย แล้วทำไมอ่ะมาดิมา
อ่ะมึงมาสู้กูดีกว่ามันไม่ไหว
โอเคตอนนี้จากของมาสุขบ้านเซนของช่องเลยกดไลค์นะครับช่องผมอยู่ใต้ description นะครับ
เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกินบ้างดีกว่ามาโอเคซึ่งผมก็ได้มาแลกของมาเนาะซึ่งที่แรกมันก็จะได้แค่4อันนะทุกคนเพราะว่า <laughs> แลกเพชรกูมีกันนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวผมขอลองดาบนี้ก่อนว่ามันทำอะไรได้
ครับผม
อ๋อ ก็คือมันจะเป็นดาบไป
มาเพิ่มสเต็ง
หรอ เนี่ยนะ ฮะสติงอะไรของมึง
ไม่ใช่หรอกพูดมั่วไหมล่ะ
แล้วอันนี้เราอ๋อนี่ได้ไปแล้วแล้วนี่ยังไม่เคยได้เลยอันนี้ได้ไปอย่างวะ อะอันนี้คืออะไรอ่ะ อ้าวก็มีอะไรแต่เนี่ยฟ้าผ่า
เฮ้ยมึงอยากลองอะไรกูไปลองกับบอสดิ
โอเคมาเดี๋ยวกูกินรอบกูลืมกินเลยอ่ะแล้วมึงเป็นอะไรวะป่ะ
งงละสิงงละสิ
อ๋อ <laughs> กูต้องตกใจไหมเนี่ยไปพร้อมแล้วก็ไปสู้เลยอ่ะกูขอกูอย่าเพิ่งใส่กรอบเต็มเพราะว่าเดี๋ยวแบบมันมีคนแถวนี้มันติดแบบทุกคนเดี๋ยวมันบ่นอ่ะมาเลยซึ่งตัวนึงเนี่ยเอฟทีมันจะถือดาบตีแล้วทุกคนว้ายโอ้โห ไอ้ อะ นี่หัวใจ
โอเคดาบไม่แรงกว่า
กูลดหรือเปล่าวะเนี่ยลดนี่หว่าเออก็ลดนั่นแหละว้าย
อ้าว
เอาหาย
นู่นเอาบินไปแล้ว
อ้าวอ๋อมันลอยเออ
มึงจัดการแล้วกันตอนลอยอ่ะกูสู้ไม่ได้
<laughs> อ้าวกูต้องยุทธการเลยเหรอวะเนี่ย โอ้ยดาบกูมันตีระเบิดอ่ะ
เอามันเอามัน มันเอามัน
เออสู้อยู่เออ เหมือนกูเล่นคนเดียวอ่ะ
อะไร
<laughs> ของที่มึงเปิดมาคือไม่มีความหมายเลย
เพื่ออะไร
<laughs> บินเกมหมดหนึ่งมาช่วยกันได้บินมา
เย่
แต่ก่อนที่มึงจะบินกูจะฆ่ามันตายเนี่ย เออเร็วๆสู้เลยเออ
มาดิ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 
ดาบนี่ตีแล้วมันว่ะเรียบร้อยมาต่อไปรอไม่ไหวแล้วว่ะกินบาสไปจ้ากินยัง
พร้อมละ กินละ
โอเครอสักครู่กูลืมใช้บัฟที่กูแลกมาเลยอ่ะพร้อมแล้วจัง
มาพร้อมละ
พร้อมแล้วก็เริ่มไปเลยครับ มึงมาเอาบอลพิฆาตไปกิน
อยู่ไหนวะ
ยาแล้วก็ยา potion
กูที่ยังไม่เห็นมึงเลยมึงอยู่ไหนวะ
ยา potion พิเศษ
อย่านะทีอย่านะอย่าอะไรกูเลย
แล้วก็ฟ้าผ่า ฟ้าผ่าปั๊บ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 
ใช้หมดเลยใช้หมดเลยตายแล้วบอกด้วย
เออ ปั๊บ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  เออเอาฟ้าผ่าไปกินเฮ้ยแกแล้วก็ตามด้วยปั๊บแล้วก็ตามด้วยสุก้ายา อ้าว
เพื่ออะไรวะ
ไม่เป็นไรเลยหรือ
ไม่เอาเหรอ
อ้าว ฮะ
มาดิมาดิ
อ้าวกูก็ไม่เป็นไร โอเคถอดก่อนครับ
อ๋ออ่ะเอาละ
ถอด มาเลยนะ
เอามาเลยเอาละ
ถอดกันเลยไปเลยมาเฮ้ย เฮ้ยมันหายตัวกูจะไม่เห็นมันที่ไหนแล้วเนี่ย กูตลกกับมึงเหรอ อ้าวชิบหายแล้วเฮ้ย
กูก็ไม่เห็นตัวเองเหมือนกัน
ทุกคนผมลืมใช้ดาบบันหินนี่เลยอ่ะขอโทษแย่แล้วลืมโหยโดนด่าแน่เลยอ่ะอ๋อกูเห็นแล้วมึงมา
มาเร็วมาเร็ว
เจอดาบบันหินกูแน่นอน แก
เย้ กูทีพีหาง่ายกว่า
อ้าว อ้าว
yes
มันมีบัฟเกิดใหม่นี่
ใช่
อ้าว ไหน อยู่นิ่งอ้าว
นิ่งๆอะไรล่ะ
เป็นไรลอยอ่ะ
ก็บอกว่ามีนี่
อันนี้
แกรู้ว่าฉันได้ buff เกินหมายเพราะอะไร
เพราะอะไร
เพราะฉันใส่กางเกงแล้วพอใส่กางเกงปุ๊บมันได้ buff 1 นาทีกว่ากูก็เลยใส่แล้วกูก็ถอดแล้ว buff ยังอยู่กูอ่ะเดี๋ยวใส่กางเกงเอาใส่กางเกงเอา buff ก่อนนะ เอากูถอดทิ้งแล้วนี่หว่า
ไหนขอลองไหนมึงใส่ก่อนดิมึงใส่ก่อนครบเซตก่อนใส่ก่อนครบเซตก่อน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ กูทิ้งทั้งเซตไปแล้วอะ
เอาก่อนเอา
นี่ใส่แค่ใส่กางเกงมันมีกางเกงตัวเนี้ยอ่ะเนี่ยถอดออกก่อนเลยนะเตรียมหมดนะ
ทุกคนไอ้ดาบวันที่เมื่อกี้ตีก็ไม่ตายนะบอกไว้ก่อนไอ้เพิ่งมาด่านะ
อ่ะ เราตีก่อนนะตี เห็นปะ
เนี่ยมันก็ไม่ตายไง
วันนี้ buff 1 นาที
อ้าว ก็ตายนี่อ๋อมัน
มันไม่ได้แค่รอบเดียวมันคือได้
อ๋อรอบเดียว
buff มันถอดก่อนแล้วไง
อ๋อโอเคแล้วก็สลับกินแล้วก็แพ้กับบอยไปส่วนบอยแล้วก็ชนะแบบชิวๆเลยนะครับ โดนด่าแน่เลยกู
ว้ายแพ้สองติเลยโอเคถ้าคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์ชมจะแค่หนึ่งคลิปหน้าครับบ๊ายบาย